แย่งชิงที่ดินกันหลายคนเชื่อว่าการแย่งเข้าไปทำการสร้างรั้วและฟันต้นไม้ของอีกฝ่ายหนึ่งมันจะได้เปรียบในแง่ของกฎหมายจริงเหรอ ก็ถือเป็นเรื่องปกตินะฮะในการแย่งชิงที่ดินกันที่ฝ่ายหนึ่งจะพยายามลุกคืบหน้าเข้าไปสร้างรั้วปลูกต้นไม้ตรงกันข้ามอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะเข้าไปรื้อพังหรือทำลายรั้วหรือฟันกิ่งไม้ของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่ออ้างสิทธิ์ในการที่ครอบครองตามมาตรา 1382 ครอบครองครบ 10 ปีผู้นั้นได้สิทธิ์ครอบครองครบ 1 ปีได้สิทธิครอบครองตามมาตรา 1367 บอกว่าได้เปรียบ แต่เชื่อไหมหลังจากที่มีการฟันทำลายสิ่งของกันแล้วถูกพนักงานสอบสวนมีหมายเรียกตัวหมายจับมาเลยก็มีนะฮะในข้อหาบุกรุกทำให้เสียทรัพย์จึงเกิดข้อกังขากันโทรสอบถามพี่อานนท์เข้ามาเยอะเลยนะฮะว่าการทำแบบนี้มันได้เปรียบจริงเหรอพี่และในส่วนของการทำมันมีความผิดด้วยเหรอก็ในเมื่อเราก็อ้างว่าเป็นที่ดินเราเขาก็อ้างว่าเป็นที่ดินเขาการที่เราเข้าไปใช้ประโยชน์ในที่ดินเราแม้นทรัพย์เขาจะเสียหายเราผิดเหรอพี่ นอกจากนั้นก็ยังมีข้อสงสัยว่าในการทำแบบนี้มันได้เปรียบจริงไหมและมีวิธีไหนกรณีว่าเข้ามาปลูกสร้างขวางในที่ดินที่เราเคยใช้ประโยชน์อยู่ทำยังไงถึงจะไม่มีความผิดพี่ ในเรื่องนี้นะฮะเราต้องมาดูกันสักนิดหนึ่งว่าถามว่าในส่วนของการได้เปรียบในรูปคดีนะศาลท่านมองว่าในการครอบครองที่ดินจริงอยู่ถ้าคุณมีการครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของนะฮะครบ10 ปีได้กรรมสิทธิ์ในกรณี 1382 คือกรรมสิทธิ์ในที่ดินพวกโฉนดแต่หรือกรณีว่าคุณครอบครองโดยสงบเปิดเผยเจตนายึดถือเพื่อตนถ้าเป็นสิทธิครอบครองนส3พบท5นะฮะหรือใบสค1 1 ปีได้สิทธิ์จริงแต่นั่น หมายถึงว่าคุณจะต้องมีการครอบครองกันก่อนที่จะมีการโต้แย้งแต่ถ้ากรณีว่ามีการทะเลาะโต้แย้งแย่งชิงแล้วศาลจะไม่มานับรวมเพราะถือว่าในช่วงนั้นคุณครอบครองโดยไม่สงบเปิดเผยและไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นเจ้าของและเพราะเกิดการแย่งชิงไม่สงบแน่นอนถามว่าตรงนี้จะได้เปรียบไหมศาลไม่นำมารวมนะฮะในการที่คุณอยากจะได้สิทธิ์ก็คือต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลตรงกันข้ามนะฮะการที่เราบุกเข้าไปทำลายทรัพย์สินเขาบอกให้สร้างรั้วกูพังปลูกต้นไม้กูฟันทิ้งเลยนะฮะต่างฝ่ายต่างแย่งต่างชิงลุกคืบหน้ากันตรงนี้ ฝ่ายที่โดนคดีอาญาก่อนเชื่อไหมแป๊กเสียศูนย์เลยถึงขนาดยอมทิ้งที่ดินก็มีนะฮะไม่อยากจะติดคุก มันผิดตรงไหนนะฮะในส่วนของการบุกรุกนะครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่าในการที่ต่างฝ่ายต่างเชื่อว่าเป็นที่ดินของตัวเองต่างเข้าไปครอบครองแย่งชิงตรงนี้จะไม่ถือว่าเป็นความผิดฐานบุกรุกนะฮะเพราะไม่มีเจตนาที่จะไปบุกเพราะเชื่อว่าเป็นที่ของตัวเองการจะเป็นการบุกรุกคือต้องรู้ว่าเป็นที่ของคนอื่นแล้วเราไปแย่งชิงเราไปบุกรุกอันนั้นถึงจะมีความผิด แต่ในส่วนของการพังรั้วฟันต้นไม้นะฮะตามมาตรา 358 ศาลท่านวินิจฉัยว่าจริงอยู่ในส่วนของที่ดินคุณมีการแย่งชิงกันนะในการต่อสู้คุณต้องไปใช้สิทธิทางแพ่งนะครับก็คือต้องไปฟ้องร้องให้ศาลพิสูจน์ว่าใครครอบครองใครเป็นเจ้าของเอกสารสิทธิ์มีเหนือสิทธิที่เขาครอบครองทำประโยชน์จริงไหมใครจะได้สิทธิ์ตามมาตรา 1382 คือแย่งการครอบครองปรปักษ์หรือแย่งสิทธิครอบครองในกรณีนส.3 ตามมาตรา 1367 คุณไปพิสูจน์กันนะฮะว่าคุณรู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของหรือคุณแย่งแล้ว ในส่วนนี้ศาลท่านจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณมาทำลายทรัพย์สิน การที่คุณทำลายทรัพย์สินเขาที่ปลูกอยู่นะศาลจะถือว่ามีความผิดตามมาตรา 358 เพราะคุณต้องไปฟ้องไม่ใช่คุณมาฟันทำลายข้าวของมันคนละข้อหากันไม่ผิดฐานบุกรุกนะฮะแต่จะไปผิดฐานทำให้เสียทรัพย์หลายคนโทรโอดโอยถามพี่อานนท์เข้ามาเรื่องจริงเลยนะฮะไปฟันต้นไม้เขาปูนหักนะเขาแจ้งจับแป๊กเลยทีนี้แทนที่จะแย่งชิงที่ดินกลายเป็นเสียศูนย์ไม่กล้าสู้ยอมแพ้เลยคือคว่ำไพ่เลยไม่เอาละ โดนคดีอาญาก่อนเสียเปรียบนะฮะกำลังสู้คดีแพ่งกันว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินโดนคดีอาญาไปแป๊กเลย แล้วถ้ากรณีว่าเขามีการมาสร้างรั้วปิดกั้นในทางที่เราเคยเที่ยวเหรอพี่อานนท์ทำยังไงถึงจะไม่มีความผิด ในเรื่องนี้ศาลก็เคยวางแนวไว้นะฮะในฎีกาที่ 705/2507 นั่นก็คือกรณีว่าคุณเคยใช้ทางเคยเที่ยวเขามาสร้างรั้วปิดกั้นคุณก็สามารถรื้อรั้วและวางไว้ให้เขาโดยที่ไม่ให้เขาเสียหายนะฮะตรงนี้ศาลมองว่าไม่ถือว่าเป็นการทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าคุณนี่เคยใช้ทางตรงนี้มาเป็นประจำนะฮะอยู่ๆมาถูกปิดกั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะใช้ทางดั่งเช่นเดิมที่เคยเที่ยวมาการรื้อแล้ววางไว้นะฮะอย่าให้เขาเสียหายนะวางไว้ตรงนั้นให้เขาตรงนี้จะไม่มีความผิดเลยแต่ในส่วนของการที่แย่งการครอบครองแล้วไปฟันต้นไม้นะฮะเขาต้นไม้มาปลูกแล้วไปฟันตรงนี้ไม่แนะนำนะฮะแนะนำให้ยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งนะฮะให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปนะครับในเรื่องนี้ก็มีฎีกาวางไว้ด้วยนะฮะในเรื่องของการทำลายสิ่งของกัน ศาลวางฎีกาไว้ที่ฎีกา 5830/2539 นะครับแม้ผู้เสียหายกับจำเลยยังมีเรื่องโต้เถียงกันเกี่ยวกับสิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทแต่ในชั้นนี้ยังไม่จำต้องวินิจฉัยว่าผู้เสียหายจะมีสิทธิครอบครองในที่ดินพิพาทหรือไม่ข้อเท็จจริงที่โจทก์นำสืบฟังได้ว่าผู้เสียหายเป็นเจ้าของต้นยูคาลิปตัสที่ปลูกในที่ดินพิพาทแต่จำเลยก็ไม่มีอำนาจที่จะทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นได้หากจะถือว่าการปลูกต้นยูคาลิปตัสลงในที่ดินเป็นการแย่งการครอบครองที่ดินของจำเลยในกรณีนี้ที่ต่างโต้เถียงสิทธิครอบครองกันเช่นนี้ต่างก็ต้องฟ้องเอาคืนการครอบครองเหตุว่าที่ดินยังอยู่ไม่สูญหายไปไหนใครจะมีสิทธิ์ในที่ดินดีกว่ากันจะต้องไปว่ากล่าวกันในทางศาลจำเลยเข้าตัดฟันขุดและเผาต้นยูคาลิปตัสของผู้เสียหายจึงเป็นการทำลายทรัพย์สินของผู้เสียหายจำเลยจึงต้องมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ เห็นไหมครับ ในการที่คุณจะแย่งเรื่องที่ดินกันว่าใครมีสิทธิ์ดีกว่ากัน คุณต้องไปฟ้องทางแพ่ง ไม่ใช่คุณจะมาฟันทำลายข้าวของเขา พังรั้วเขาทุบรถเขาไม่ได้ โดนคดีอาญาก่อนแป๊กเสียเปรียบเลยนะฮะไปไม่เป็นเลย ยอมแพ้คดีมาเยอะแล้วนะฮะยังไงการแย่งชิงที่ดินนะครับ ในการที่เข้าไปครอบครองในช่วงเป็นเรื่องเป็นความกันศาลจะไม่นำมารวมในการนับอายุความนับระยะเวลาการได้สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นต่อไปถ้าเกิดเรื่องฟ้องศาลดีกว่าครับ อย่าไปตัดสินกันเองนะฮะตรงนี้ระวังนิดนึง